สวัสดีค่ะ หมอปอเปียะนะคะ แพทย์หญิงวรงชนกล่าสมศรีนะคะ วันนี้นะคะหมอก็อยู่กับน้องเชอรี่นะคะ ซึ่งน้องเชอรี่นะคะเข้ามาปรึกษาหมอนะคะเพราะน้องเชอรี่เนี่ยมีความกังวลใจเรื่องใบหน้าหย่อนคล้อยนะคะแล้วก็อยากให้หน้าตัวเองนะคะ รู้สึก V shape มากขึ้น หน้าเรียวมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็ใช้เทคนิคร้อยไหมดราก้อนนะคะ เพื่อแก้ปัญหาให้กับน้องเชอรี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังทำเป็นยังไงบ้าง สำหรับผลลัพธ์หลังทำนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าใบหน้าของน้องเชอรี่นะคะ ปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยเนี่ยดีขึ้นนะคะ หน้าดูกระชับมากขึ้น V shape มากขึ้นนะคะ น้องเชอรี่เป็นยังไงบ้างคะ ชอบหรือเปล่า
ชอบมากเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบามากค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีความกังวลใจนะคะ เรื่องใบหน้าหย่อนคล้อยนะคะ หรือว่าอยากปรับรูปหน้าให้หน้าเรียว V shape มากขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่นิติพลคลินิกนะคะ